จับตารอบทิศยังคงติดตามปัญหาของผู้เลี้ยงโคนมทั่วประเทศนะครับหลังจากต้องเผชิญกับภาวะขาดทุนเพราะว่าค่าอาหารสัตว์นั้นปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องแต่ว่าราคาขายน้ำนมดิบนั้นกลับเท่าเดิมนะครับคุณไพฑูรย์ ธุรพันธ์ได้ไปติดตามปัญหานี้ที่สหกรณ์โคนมวาริชภูมิจำกัดจังหวัดสกลนครที่ได้สะท้อนถึงข้อจำกัดถ้าหากจะขอให้พวกเขาขึ้นราคารับซื้อน้ำนมดิบจากเกษตรกรระหว่างที่กำลังครม.รอครม.ชุดใหม่มาเคาะเพิ่มราคาน้ำนมดิบครับ
ของเราก็ได้หญ้าแทนข้าว
ชาติชัยพิมพ์บนเกษตรกรโคนมอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครเพิ่มพื้นที่ปลูกหญ้าเพื่อหวังลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์ที่แต่ละเดือนต้องจ่ายกว่า เก้าหมื่น บาทเขาบอกว่าสาเหตุที่ยังพยุงอาชีพนี้ต่อได้แม้ราคาอาหารสัตว์จะปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องแต่ราคาน้ำนมดิบกลับไม่ปรับตามเพราะเขาทำงานเองในฟาร์มทั้งหมด ราคารับซื้อน้ำนมดิบที่ไม่สอดคล้องกับต้นทุนการผลิตเขาจึงอยากให้ครม.ชุดใหม่เริ่มทำงานและเร่งรัดพิจารณาปรับราคาน้ำนมดิบหน้าศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบจากกิโลกรัมละ สิบเก้า บาทเป็น ยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์เพื่อให้เกษตรกรรายเล็กๆยังสามารถทำอาชีพนี้ต่อได้
อาชีพนี้ก็หนึ่งแหละ เป็นอาชีพที่เป็นอาชีพพระราชทานสองเป็นอาชีพที่ มีรายได้ต่อต่อเนื่องครับผมแล้วก็มีได้อยู่กับบ้านกับพื้นที่ไม่ได้ออกไปข้างนอกทำงานต่างถิ่นต่างอะไรครับผม
เราได้อยู่กับ
ครับผม
ปัญหาเกษตรกรขาดทุนจากการเลี้ยงโคนมและทยอยเลิกเลี้ยงเป็นปัญหาสำคัญของสหกรณ์โคนมวาริชภูมิเดิมมีสมาชิก หนึ่งร้อยห้า รายที่ขายน้ำนมดิบให้สหกรณ์และซื้ออาหารสัตว์และสินค้าจากสหกรณ์ก็เหลือเพียง เก้าสิบเจ็ด รายทำให้ยอดขายลดลง แต่ปัญหาหนี้สินที่ขาดทุนสะสมหลายปีทำให้ต้องทำแผนฟื้นฟูปรับโครงสร้างหนี้กับสถาบันการเงินปัจจุบันแม้มีรายได้หลักจากการจำหน่ายนมโรงเรียนและขายน้ำนมดิบให้เอกชนและหน่วยงานรัฐแต่ธุรกิจบางส่วนก็ยังขาดทุนจึงยังไม่สามารถปรับราคารับซื้อน้ำนมดิบเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรเหมือนสหกรณ์บางแห่งได้ จึงต้องรอภาครัฐปรับราคานมโรงเรียนและยังต้องปรับธุรกิจแต่ละส่วนของสหกรณ์ให้อยู่รอด
การ ปรับโครงสร้างของธุรกิจของเราด้วยแล้วก็ในส่วนของ การจัดการภายในเราก็ต้องปรับค่ะ อย่างเช่นในส่วนของบุคลากรอย่างเงี้ยเราก็ต้องปรับให้มันให้มันเหมาะสม ค่ะกับกับปริมาณธุรกิจแล้วก็เราก็ต้องประเมินประเมินตัวเอง ทุกๆทุกๆปีนะคะเพื่อให้มีความเหมาะสมทั้งในส่วนของ บุคลากรในส่วนของการจัดการภายในการควบคุมภายในที่มันดีขึ้นค่ะ
สหกรณ์โคนมวาริชภูมิจำกัด ยังมีแนวทางที่จะพัฒนาสินค้าอย่างนม ยู เอส ที ยี่ห้อนมวาริช ซึ่งตอนนี้ไม่ได้นำไปวางขายที่ห้างค้าปลีกแล้ว ทำให้ยอดขายลดลง ซึ่งหลังจากนี้จะมีการพัฒนาการตลาด เน้นขายออนไลน์ และเพิ่มยอดขายกับร้านค้าชุมชนให้มากขึ้น ที่สำคัญจะต้องทำการตลาดที่กระตุ้นให้คนกินเห็นความสำคัญของการกินนมโค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นนมคุณภาพสูงที่สำคัญยังทำให้เกษตรกรโคนมมีรายได้ ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจฐานรากของชุมชน และทำให้คุณภาพชีวิตของเกษตรกรดีขึ้น ไพฑูรย์ ธุรพันธ์ ThaiPBS รายงาน